สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ คุณได้สิบเหรียญกลับหัวส่วนเขาได้คิงถือดาบกลับหัวนะคะ วันนี้นะคะเรื่องของการงานการเงินอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะ ให้ต้องแก้ไขนะ แล้วก็เรื่องความรักเป็นไปได้ว่างานยุ่งนะคะ ไม่มีเวลาที่จะใส่ใจคนรักหรือว่าครอบครัว แฟนคุณได้คิงถือดาบกลับหัว ปัญหาส่วนตัวก็มีค่ะเกี่ยวกับงานตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของอารมณ์ก็ร้อนในวันนี้นะคะหวั่นไหวง่าย ทางที่ดีคืออยู่ใครอยู่มันยังไม่ต้องไปคุยเรื่องซีเรียสกันนะคะ มีพลังงาน reconciliation แล้วก็ look for sign จะตัดสินใจอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องรักเนี่ยอยากให้ใช้ลางสังหรณ์เป็นหลักนะคะจักรวาลส่งสารผ่านมาทางลางสังหรณ์เนาะแล้วก็ reconciliation คุณสองคนไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวได้ปรับความเข้าใจได้กลับมารักกันเหมือนเดิมแน่นอนนะ คนโสดสนิทวันนี้ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ เพราะว่าพลังงานส่วนตัวเราเนี่ยเน้นไปที่เรื่องของการงานการเงินความมั่นคงของชีวิตนะคะ น่าจะดีนะคะ ส่วนเรื่องของคนที่จะเข้ามาช่วงนี้ก็ยังไม่ดีค่ะ เขายังหว่านเสน่ห์อยู่นะคะ ยังไงรอเจอคนที่ใช่ดีกว่าค่ะ